สวัสดีครับผมน้าจาก channel นายพาววันนี้จะมาทำการทดลองเล่นๆแล้วกันหลังจากที่มีน้องบอกว่าน้ำยา Magic Clean เนี่ยมันสามารถที่จะลบสีได้นะครับ แต่ว่าจะมาลองทดลองให้ดูแล้วกันว่ามันทำได้จริงจริงไหมนะครับ ก็ ตัวน้ำยา Magic Clean ที่ผมเอามาทดลองเองนะครับ ก็จะเป็นตัวสูตรนี้จะเป็นตัว Clean Oil Action นะครับ ซึ่งเราคงไม่ได้เอาตัวน้ำยามาฉีดพ่นๆกันเล่นๆนะ แต่ว่าเราจะถ่ายเป็นตัวขวดจรวดแบบนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้มันสะดวกต่อการใช้งาน แล้วก็สิ่งที่เราจะมาทำการทดลองด้วยก็คือจะเป็นตัวสีอะคริลิก ที่เราเห็นได้ตามปกติทั่วไปนี้ผมลองใช้มาเป็นตัว Ladis Pink นะครับ ก็พ่นใส่ช้อนมาไว้เป็นแบบนี้นะ แล้วก็อีก 2 ตัวที่เอามาทดลองเลยก็คือจะเป็นตัวสีสูตรน้ำแล้วก็สีสูตร enamel ที่เป็นตัวของทามิยะนะครับ ก็มาทดลองทาไว้บนตัวชิ้นส่วนกันพลาอันหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้แล้ว ก็เอามาทดลองให้ดูแล้วกัน อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมา ลองเล่นกันเลยดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะว่ามันจริงหรือมันหลอกนะครับ อ่ะ เราก็จะเอาตัว น้ำยา Magic Clean พ่นเข้าไป นะครับ ไปที่ตัว cotton bud นะ เช็ดออกหน่อยนะครับ แล้วก็ จะได้ไม่ชุ่มเกิน เดี๋ยวเราจะมาลองทำการลบสีสูตรที่เป็นสี enamel ก่อนละกันว่ามันลบได้จริงไหมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองถูดู นะครับ เห็นไหม ออกไหม คุณคิดว่ามันออกไหมครับ อันนี้ผมออกแรงถูมากขึ้นนะ เพื่อนๆน่าจะได้ยินเสียงอยู่บ้างนะครับ ว่าผมถูแรงหรือผมถูเบานะครับ ถามว่ามันออกไหม ถ้าเป็นสี enamel เนี่ยไม่ออกนะครับ ถ้าเป็น Magic Clean เนี่ย อ่ะ ลองและคิดว่าได้ผลแล้วนะครับ ก็คือว่ามันไม่ได้ออกไอ้ที่ขาวๆที่เห็นนะมันเป็นฟองของตัวน้ำยาตามปกตินะครับ ก็ไม่ออกนะ ทีนี้เดี๋ยวผมมา ลองที่ เป็นตัวสี Citadel กันบ้างนะครับ ที่มันสีสูตรน้ำ โอเค อ่ะ มาลองลบจากอันนี้แล้วกันนะ ค่อยๆปาด ดู นะครับ ออกไหม เอ้ย ออกนะครับ เห็นไหมมันมีสีติด cotton bud มานะครับ ก็ เอ้ย ลบออก ลบออกนะครับ นี่เห็นไหม ลบออกจริงๆ ไม่โจ๊ก แต่ว่า <laughs> อาจจะไม่ได้กับสีทุกสูตรนะครับ แต่ว่าสีสูตรน้ำอย่างของ Citadel เนี่ย ใช้มาจากคีนลบแล้วลบออกไหมลบออก อ่ะ โอเค ตัวอย่างสุดท้ายที่เราจะลองกันก็คือจะเป็นตัวสีสูตรอะคริลิกนะครับ อันนี้ผมพ่นลงช้อนไปแล้วทั้งสองด้านเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองลบเล่นกันนะครับ อ่ะ ลองลบดู ดูซิว่าจะมีสีชมพู ติดเข้ามาที่ cotton bud ไหมนะครับ เห็นแต่ฟองเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองออกแรงถูมากๆเลยแล้วกันนะ ดูซิว่ามันจะออกไหม อันนี้ออกแรงจัดๆแล้วนะ ผมว่าเพื่อนๆน่าจะพอได้ยินเสียงที่ผมลอง ขูดดู นะครับ ถ้าออกแรงอ่ะ ก็ออกอยู่นะ เห็นไหมครับ ออกแรงก็ออกอยู่นะ เนี่ย ก็มีสีติดออกมาแต่ถามว่าออกยากไหมก็ออกยากมากกว่าสีสูตรน้ำนะครับ อ่ะแต่ออกอยู่ ก็อันนี้น่าจะพอเป็นคำตอบให้เห็นคร่าวๆแล้วว่าถ้าเป็นสี enamel นะสี enamel ไม่ออก อ่ะอันนี้ที่ลองไปคือถ้าเป็นสี enamel ผมลองล้างแล้วผมล้างไม่ออกนะครับแต่ถ้าเป็นสีสูตรน้ำอย่างของสีอย่างสูตรของ Citadel ล้างออกนะ แล้วก็สีสูตรที่เป็นสีสูตรอะคริลิกนะครับถามว่าออกไหมออกแต่ออกยาก นะครับลองดูจากปลาย cotton bud ได้โอเค อันนี้ก็จะเป็นคำตอบที่ได้สั้นๆแล้วนะครับว่าสีสูตรไหนสามารถที่จะใช้ Magic Clean ลบแล้วก็ล้างออกได้นะครับก็ ไม่ใช่เรื่องโจ๊กเป็นเรื่องจริงนะแต่ว่าดูจะใช้ล้างได้ดีที่สุดคือสีสูตรน้ำนะครับก็อันนี้หวังว่าจะเป็น trick เล่นๆละกันเผื่อใครอยากจะเอาตัวน้ำยา Magic Clean ไปประยุกต์ใช้ในการล้างสีนะครับแล้วก็ทดลองดูแล้วกันว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องโจ๊กนะครับถ้าคลิปนี้ถูกใจฝากกดปุ่ม Subscribe ตรงกลางนี้ไว้ด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วกันแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิป trick และ trick ดีๆอันต่อไปนะครับบ๊ายบายครับ